สวัสดีเพื่อนๆสาวก MARVEL Snap กันด้วยนะฮะ วันนี้มารีวิวการ์ดใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ออกมาสักพักนึงแล้วแหละ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเพิ่งเปิดได้ไงช้ากว่าชาวบ้านเขานั่นก็คือเจ้า Toxin นั่นเองนะครับ แล้วการ์ดใบนี้เนี่ยความสามารถของมันก็คือเปิดตัวนะฮะย้อนกลับการ์ดใบอื่นของคุณในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่ขึ้นมือนะครับ บวกสองพลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดที่เด้งกลับขึ้นมือนะฮะ หมายความว่าเจ้า Toxin เนี่ยถ้าหากว่าในพื้นที่นั้นอ่ะมีการ์ดมากเท่าไหร่ Toxin จะยิ่งเพิ่มพลังไปด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้การ์ดที่เด้งกลับขึ้นมือใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เจ๋งมากเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะ และการ์ดใบนี้ combo กับอะไรได้บ้างไปดูนี่เลยครับผมนี่ deck นี้นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ drop หนึ่งนะฮะ ตามมาด้วย Black Swarm นะครับ แล้วก็การ์ดเพิ่มพลังนะครับ อย่างเช่นเจ้าบรีดอ่าบาร์นะครับ เออหรือว่าจะเป็น Agent Venom นะฮะ ก็เป็นการเพิ่มพลังด้วยนะครับ ส่วนเจ้าบาร์เนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้กับการ์ดบนมือนะฮะ แต่ Agent Agent Venom เนี่ยจะเพิ่มพลังให้กับการ์ดที่อยู่ใน deck นะครับ มันจะ อ่าใช้ต่างกันนะครับ แต่ว่ามัน combo กันได้นะ ใบแรกนะครับ The Hood นะฮะใบนี้เนี่ย เป็น drop หนึ่งที่พลังลบเยอะมากนะครับ เราเลยจำเป็นที่ต้องมีการ์ดเปลี่ยนค่าพลังของเรานะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าจะเป็นเจ้าบาร์กับเจ้า Agent Venom เนาะ ต่อไปนะครับ Rocket นะครับใบนี้เนี่ยเป็น drop หนึ่งที่พลังค่อนข้างสูงมากนะ ถ้าเราลงถูกเลนเนี่ยมันจะบวกพลังอีกสี่นะครับ ลองคิดสภาพนะถ้าหากว่าเราเล่น Rocket ได้สามครั้งเนี่ย มันจะบวกห้าได้สามครั้งเท่ากับว่าพลัง มันจะได้ boost สูงสุดถึง สิบ สิบหก หน่วยเลยนะเว้ย พลังเจ้า Rocket หนึ่ง Energy เนี่ย พลัง สิบหก นะเว้ย ยังไม่รวมกับการได้ buff จากเจ้า Agent Venom อีกบวกไปอีกสี่กลายเป็น Raccoon ตัวเดียวพลัง ยี่สิบ ได้เลยนะฮะ เออ แรงมาก แล้วก็ใบนี้เป็นหนึ่งใบนะครับที่ เจ๋งนะฮะ Silver Sable เนี่ยมันสามารถที่จะ boost damage เพิ่มได้ทีละ สอง หน่วย สอง หน่วยใช่ไหมถ้าเราเล่นได้ทั้งหมด สาม ครั้ง ก็จะกลายเป็น หก นะครับ บวกอีก หนึ่ง ก็เป็น เจ็ด เจ็ด บวกอีก สี่ ก็กลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ Silver Sable พลังโจมตีสูงสุดได้ สิบเอ็ด หน่วยนะฮะแรงมาก และไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขในการลงให้ถูกเลนด้วยนะ เออ ส่วนเจ้าเนโกะมิโนรุเนี่ยใบนี้ก็รู้อยู่แล้วเป็น drop หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับทำได้หลากหลายนะ อ่า Toxin นะครับ พระเอกของเราในคลิปนี้นะฮะ อธิบายไปแล้วว่าทำอะไรได้นะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยเล่นคล้ายๆกับเจ้า Beast เลยนะครับ แต่ Beast เนี่ยจะดีอยู่หน่อยตรงที่ว่ามันจะลด Energy ด้วยนะครับ แต่ Beast เนี่ยมันใช้ถึง สาม จี้นะฮะ แล้วก็เสกนะครับ ใบนี้เนี่ยเป็นการที่พลังโจมตีอาจจะน้อยนะครับ แต่ตอนจบเนี่ยมันเป็นการปิดเกมที่ดีมากๆเลยนะครับสาม Energy พลังศูนย์เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มอยู่แล้วนะครับ แบบเบิ่มๆเลยนะ แล้วก็จะมีเจ้า Hit Monkey หนึ่งใบนะครับ ที่เอาไว้ใช้ปิดเกมนะฮะ ส่วนอ่า Black Swarm เนี่ยนะครับ ลองคิดสภาพดูนะว่า turn สุดท้ายเนี่ย เราเล่นอ่าเอฟเฟกของ Black Swarm ใช่ไหมให้ลง หนึ่ง Energy โดยใช้ศูนย์ Energy เนี่ย เราก็สามารถเล่น หนึ่ง Energy เราได้เยอะมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใบนะครับ The Hood สมมุติว่ามี Demon อยู่ในมือก็เป็น ห้า ใบ แล้วเราสามารถเล่นเสกพร้อมกับ Hit Monkey ได้อีกนะครับ เพราะว่ามันเป็น สาม จี ทั้ง สอง ใบเลยนะฮะ เล่นคู่กันไปได้เลย คือมันจะเบิ่มๆเลยอ่ะ คือลือคือลือนะครับไอรอนแมนตัวนี้เนี่ย เอามาใช้ boost damage ในเลนที่แบบเราอยากจะชนะเลนนั้นให้ได้จริงๆนะครับ ก็ยังสามารถเล่นไอรอนแมนได้นะฮะ ถึงแม้มันจะพลังศูนย์นะครับ แต่มันจะได้ buff จากเจ้า Agent Venom อะไรจากเจ้าบาสอย่างเงี้ยก็แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ และ deck combo นี้เนี่ยมันจะ combo กันโหดไหม ยังไงไปชมกันเลยครับ
Ain't, ain't no mercy. Round one.
มาดูกันนะครับ
Fight!
สนามแรก อืม Gate Portal ได้มาเป็นทางด้านของธานอส เราคงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะธานอส ไม่มีประโยชน์กับเราเลย
ไงเพื่อน
ไงเพื่อน
ข้าขอ
ปาดด้วยบริสไปก่อน โอ้โห ตามด้วย Agent Venom เอ้ย อันนี้มันบาร์สบีทมันอยู่นี่
ฉันเจอหินละ
<laughs> ชื่อแม่งคล้ายกัน โอเค ที่ผมเปิดด้วยบีทเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้ไอรอนแมนพลังเยอะๆ แค่นั้นเองนะฮะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้กูเล่นเลย ลงบีทเลนนี้แล้วกัน หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ ไม่ได้ ผมว่าต้องลงเลย เพราะว่า turn ต่อไปเราจะต้องเล่นเป็น turn ห้า turn หกเราจะเล่นไอรอนแมนสองตัวครับ โอเค นี่แหละของดี boost คนละเลน แต่เลนนี้ไอรอนแมนลงไม่ได้นะ
คู่ต่อสู้สนับ
อืม snap อัดผมด้วยหนึ่งที ต้องกลัวไหม ต้องกลัวไหมเนี่ย Black Swarm
เฮ้ย
มิทเทอรี่นี่แม่งปรับมาใหม่พลังโคตรเยอะเลยนะแปดเนี่ยโคตรเยอะเลยสี่แปดนี่เยอะจัด
ข้าเจอหินละ
โอเค ผมเปิด Iron Man ตัวที่หนึ่ง แล้วก็เปิดใช้งานนี้ ผมจะสามารถลง drop หนึ่งได้ หลายๆตัวนะครับ อย่างน้อยเนี่ยกูต้องได้หินอีกหนึ่งก้อนน่ะ แล้วก็ลงขวา แต่แต่ขวามันติด The Big House เพราะฉะนั้นมันจะเล่น มันน่าจะเล่นในนี้ไม่ได้นะ อ่า Dark Hawk เลนขวาไม่ได้อยู่แล้ว คาสซันดาโนวา
ฉันคือไอออนแมน
หินลบหนึ่งเฮีย มันจะมีพวกมิดทิกอะไรพวกนี้ปะวะ ไม่ไม่ลงจะดีกว่านะ อืม
ฉันคือไอออนแมน
อะไรอะ แค่เดมอนน่ะนะ อะไรอะ โอ้
ชนะ
มันสนงสแนปสนึปอะไร มาต่อครับ สำหรับ Toxin ที่จริงใจเมื่อไหร่จะมาสักที โอ้โห ผมต้อง ผมต้องรอเปลี่ยน field ไอ้สะพานผุพังแล้วเนี่ย เพราะงั้นปล่อยไว้ก่อนเลย จบ turn เพราะพอ deck เรามันเป็น deck ที่ต้องเล่นพื้นที่เยอะนะครับ มีทาโก้มาหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เปลี่ยนแผนที่แล้ว ต้องเล่นละรอบเนี้ย จะได้ Black Swarm นะ แต่ว่าต้องเล่นว่ะ อืม ต้องเล่นใบหนึ่ง อ่ะ เล่นใบหนึ่ง ต้องเล่น ต้องเล่นนะครับ ไม่งั้นเสียสะพานผุพังฟรี
ไงเพื่อน ข้าขอ
เอ๊ะ หรือผมจะใช้แผน หลอกเหยื่อให้ตายใจ นี่ แล้วก็ แดกนี่เข้าไป แล้วก็ Toxin เด้งกลับ โอเค มันจะย้ายมา มาแอตทรอยเอ็มนะครับ ผมจะหลอกเหยื่อให้ตายใจว่าเราจะสู้สะพานผุพังด้วย แต่จริงๆแล้วเราจะไม่สู้สะพานผุพังนะฮะ ไวพาเลต ได้ตัวที่ เอ่อ นี่เยอะที่สุด โอ้ ได้ดักของมา เดี๋ยวผมยกใช้บิดยกเอานะ เอ๊ะ หรือว่าใช้อันนี้ดีนะ ตานี้ต้องใช้นี่ว่ะ ต้องเป็นสองตัวนี้นะครับ แล้วตาหน้าเขาใช้บิทเอา ถึงจะถูก โอเค Black Swarm เพราะ Black Swarm ถ้าเล่นใน turn ห้าจะกดเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ต้อง
ฉันเจอหินละ
มันยกละ เวลาเราไม่ได้อยากยก อะไรอยู่แล้ว เราอยากลบแค่ฮิตมังกี้นะครับ เปิดใช้งานกัน ถ้างั้นอันนี้เรา เอ่อ โอ้โห เชื่อแม่งไม่ได้พลังเพิ่มเลยเนี่ย หายหมดเลยเนี่ย อืม หนึ่งสอง ดอกหนึ่งกูไม่ขึ้นเลยเหี้ย อืม ผมว่าใช้ Toxin ไม่ได้ว่ะ เอ๊ะ ผมสามารถทำอย่างนี้ได้ เออ ขึ้น โอเค เราจะเล่นสามใบ
เฮ้ย ข้าเจอหินละ
สี่ใบก็ได้ ถ้าหากว่ามีทางด้านของล็อกเก็ตโผล่มา โอเค อุ้ยสวย อย่างนี้ฮิตมังกี้ตัวเบลอเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง play safe ด้วยนะครับ โดยการเอาหินลงก่อน นี่ดีกว่า อ่า ไป Dark Hawk Silver โอ้ฮิตมังกี้ตัวเล็กว่ะ ผมน่าเล่นเสกขวาแล้วก็ฮิตมังกี้ เสกกลางฮิตมังกี้ขวาน่าจะดีกว่า แต่ก็ชนะอยู่ดี เสกมันแรงกว่า เออน้อยกว่าเหรอ ฮิตมังกี้สิบสามเสกสิบโอเค ชนะอยู่ครับ
ชัยชนะ
ก็โชคดีนะที่เราสามารถได้ด้านของ Silver Sable มาเพิ่มนะครับทำให้เราสามารถเล่นเพิ่มได้อีก หนึ่งใบฮะ Hit Monkey มันก็เลยพลังบวกเพิ่มขึ้นอีกสองหน่วยนะครับ แล้วเราก็เลยชนะตรงกลางมาได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่บวกเนี่ย เราก็ชนะอยู่ดีนะ เพราะว่าแต้มขวาเราอะเยอะกว่าแต้มซ้ายเขานะครับ อืม ก็เล่นได้หลากหลายนะ เจ๋งอยู่
Round three. Fight! โอ้โหดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงและแปรผันอยู่เสมอ
โอ้ย Shadow King เหรอ มันใช้ยังไงให้มีประโยชน์ที่สุดวะเนี่ย แต่ก็ดีแล้วแหละ ได้ Shadow King มา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ Shadow King มา แม่งก็จะใช้กับเรา ก็ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว ดีอยู่ ดีอยู่ เอาจบ turn ดิพี่ รออะไรอ่ะ เอา เอาคิดนานเลยทีนี้ เออ เฮ้ย มึงอยู่วะเนี่ย อยู่ไหมไม่รู้กูลงแม็กซ์วอร์มละ สแนปแม่งเลยไอ้เหี้ย เขาหาไม่อยู่หน้าจอเหรอ
คู่ต่อสู้สนับ
เออ มันต้องอย่างนี้ดิว่าใครหนีคือตุ๊ดกูบอกเลย อ่ะ จบเธอแล้ว มึงเร็วๆสิ อย่าลีลาอีเวนนี่แม่ง ชักช้าไอสัตว์ ผมโคตรเบื่อเลยไอ้พวกที่แบบ คิดนานใน wave แรกๆอะถ้าคิดนาน wave สุดท้ายมันยังพอเข้าใจได้มันมีอะไรคิดเยอะเว้ย แต่คิดนาน wave แรกๆเนี่ยแม่งโคตรน่าเบื่อ จากใจเลยฮะ ผมว่า ดูจากการเล่นของมันแล้วเนี่ย ผมคงไม่ได้มีพวกเจ้า ตัวดึงขึ้นมือและ Toxin Beast อะไรเงี้ย น่าจะไม่มีละ เราลงตรงกลางคินทาไปเลย โอ้โห มีมาจิกด้วย เอ้า มีว่ะ งั้นขออนุญาตเลยแล้วกัน ดึงกลับ ปึ๊บ ขอดึงกลับก่อนแล้วกันนะ ผมอยากจะปั๊ม The Hood กับ Silver Saber ให้มันแรงๆไปเลย แต่ว่า เพราะว่าไอรอนแมนเราก็ต้องเล่นในท่าต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเล่น อืม เฮ้ย เราสามารถเล่นไอรอนแมน Shadow King เลนกลางได้ ถ้ามันปั๊มคินทามึงโดน Shadow King เลนกลางแน่ ไอ้เหี้ยคิดนานชิบหายเลย โคตรหงุดหงิดเลยว่ะ โอเค เอาขึ้นมือก่อน แต่ว่าเต็มมือละ ช่างแม่ง ยังไงกูก็ไม่ได้ตัวอยู่แล้ว คิดนานจนน่าเบื่อ กลัว กลัวมันเหลี่ยมว่ะ กลัวมันได้ในกลุ่มมิโนรุเราไปแล้ว แล้วแม่งเปลี่ยน field ทิ้ง แห้งเลยเนย จะมีการ์ดเปลี่ยน field ปะวะ แต่ถ้ามันมีการ์ดเปลี่ยน field จริงทำไม มันไม่เล่น turn สุดท้ายที่ ไอสนามทำลายจะดีกว่านะฮะ ผมว่าไม่มีหรอกการ์ดเปลี่ยน field อะ ถ้าจะมีก็มีแต่ในกลุ่มมิโนรุนี่แหละที่น่ากลัว ตัดกูอีกแล้ว โอ้ ตัดของดีด้วย ลงผิดเลน โอเคผมรู้แล้ว สองใบที่มันเอาของเราไปก็คือ Agent Venom กับแล็ก
ฉันคือ ไอรอนแมน
แล็คคูนล็อกเก็ต เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงไม่มีละ Shadow King ก่อน จากนั้นเปิดใช้งาน แล้วก็อันนี้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก่อน มัน มันจะเล่นเลนไหนวะ ผมว่าอันนี้น่ากลัว เออ เปิดใช้งาน แล้วก็อันนี้ โอเค ที่เหลือรอ แล้วก็ค่อย ค่อยเก็บรายละเอียด ตามสบาย ตามสบาย ตามสบายเลยนะ อยากทำอะไรทำเลย เพราะเดี๋ยวมึงก็จะไม่มีชีวิตอยู่ละ โอ้ย ลบห้า Shadow King ก็ต้องยังไงก็เลนเนี้ยเนาะ อืม แต่เราเปิดก่อนนี่คือปัญหา Shadow King เสร็จแล้วฮิตมังกี้ อ่ะผมว่าแรงแรงสุดแล้ว ได้เท่านี้แหละ การ์ดเราไม่มีให้เล่นแล้วด้วย แม่งขโมยการ์ดกูไปหมดเลย แต่ แต่ผมมองไงผมก็ไม่แพ้อ่ะ มันจะแพ้ได้จากอะไรก่อน ทางทีมมึงก็ไม่มีอยู่กับกูกลัวมาแล้ว และการ์ดเราแต่ละใบก็ไม่ได้มีพลังเกินสิบด้วย คิดนานหนอ ขอตบให้ร้องเลยเหอะ ไอ้พวกคิดนานเนี่ยหน้าสั่นไปดิ ถ้าพูดจาไม่ค่อยพอไปต้องขออภัยด้วยนะ ผมโคตรหงุดหงิดเลยเวลาเจอพวกคิดนานเนี่ย แบบมันนานเกินความเป็นจำเป็นอะลบพลังให้แม่งที อืม อะไร พลังสี่อะไร
การบัลลังก์
ไหวปะวะ อุ้ยเหี้ยไหว ฮิตมังกี้ช่วยชีวิต
ชัยชนะ
อุ้ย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 ตกใจเลย ใจเลยอุ้ยคิวบังเกอร์เหี้ยก็เท่านั้นแหละขอแปดทิวไปนะจ๊ะ Get Portal ทำไม Get Portal ถึงออกออกบ่อยจังวะช่วงนี้ ทั้งๆที่แม่งไม่ใช่คอนฮิตด้วยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่เล่นอีกแล้วเหรอ มึงคิดนานอีกแล้วเหรอ โอ้อาริเซม นี่ก็อาริเซมนั่นเอง แล้วควีนเจ็ตนี่อวยอาริเซมจัดๆแล้วแม่งได้ turn หนึ่งกูอย่างชอบ ไอเจนไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะตบอาริเซมให้ดู โอ้โหเหี้ย turn turn สองคอร์สโบนพลังสิบ ไม่ธรรมดา โอ้โห แล้วเฮลไฟครับเล่นกูแล้ว เสกไปที่หนึ่ง กาโมล่า โอ้โห turn สามกาโมล่า นี่มึงบ้ามาก บ้าบอคอหอยหลอด มา กูจะสู้ด้วย double เสกนี่แหละ เออ แล้วก็อันนี้ อืม อันนี้ เคาะเคาะตึกตึกตึก อ่ะ แล้วเราก็ย้ายไปเล่นขวาแม่งให้หมดเลย ซ้ายปล่อย ดีปะวะ ซ้ายสิบสี่ตอนนี้มันชนกันอยู่อะ แต่เรามีเสกสองใบให้เล่น มีเดอะฮูดให้เล่นอีกหนึ่งตัว ดูพลังสี่ โอ้โห อาริเซม อาริเซม ควีนเจ็ต turn หนึ่งนี่แม่ง เดือดมาก Toxin ตานี้เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ Toxin ต้องเล่นตาอื่นที่ไม่ใช่ตาตาสุดท้ายอะ Toxin ต้องเล่น turn อื่นที่ไม่ใช่ turn สุดท้ายนะครับคิดนานอีกแล้วครับท่านผู้ชม มึงนี่นะ มีอะไรให้คิดวะ ครอ โอ้มันเปิด แบ็กสวอมเรายังไงก็ต้องปล่อยขวานะผมว่า ยังไงก็ต้องปล่อยขวาวะคำนวณก่อนนะอันนี้สี่ชน สี่สี่โอ้สี่ชนทั้งสองเลนเลย โอ้โหสี่หมดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวฮุดใบนี้กูไม่มีประโยชน์เลย อืมโอ้แล้วก็เหลือ Toxin เนี่ยนะ นี่เป็นห้าอันเล่นสี่เลนนี้ได้ อันนี้แล้วก็อันนี้ โอเคเราจะต้องยอมเสียบิทหนึ่งตัวเพื่อเอา Toxin มาเพิ่ม damage แทน ไม่งั้นก็เล่นได้แค่อัลตุมาพลังสิบแล้วก็บวกด้วยเสกอีกหนึ่งเลน มันก็ไม่พอดีผมว่าอย่างเงี้ยดีสุดละ ลองดู โอ้ย Shadow King ไม่แรงเท่าไหร่ Toxin ไป กินหนึ่ง แล้วก็ The Hood เรียกมาอีกหนึ่ง จากนั้นก็เสกตัวที่หนึ่งตับยี่สิบสี่เสกตัวที่สองตับยี่สิบสามสวยครับมันคำนวณเอาไว้แล้วไงล่ะ เออสุดท้ายก็ต้องเล่น Toxin turn สุดท้ายวะเพื่อที่จะให้มันตัวเลขไม่ชนกันนะครับอันนี้มันสี่ใช่ไหมถ้าเราลง The Hood ไปอีกมันก็จะเป็นสี่มันจะชนกันเพราะฉะนั้นเราต้องลง Toxin ไปกินบีทเพื่อให้ damage มันแตกต่างนะฮะ โอ้โหโคตรโคตรไอเดียเอาละเนโคชามาแต่หัววัน เพิ่มก๊อปปี้การ์ดบนมือ ไม่ตีไม่ตีเพราะว่าเรามี Toxin อยู่ในมือครับเราสามารถปล่อย The Hood ได้ตั้งแต่หัววันเลยครับอุ้ยแกเหมือนแหละเหมือนแหละตัวเธอ ไอ้เหี้ยเคเบิลมึงไม่มีปัญญา ผมโคตรเกลียดเคเบิลเลย แม่งแบบมึงไม่มีปัญญาเล่นการ์ดตัวเองเหรอ ไอ้เหี้ยเสกกูไปแล้วอ๋อ เอาบวกสอง ให้การ์ดไปนั้นด้วย นี่ผมต้องสูญเสีย Toxin ไง ไปเล่นเดมอนขึ้นมืออีกสักใบก็ได้ โอ้โหการ์ดกูไปหมดเลย โอ้โห เดอะฮัก อืม การ์ดทุกใบ เอาเดมอนขึ้นมือ เมื่อกี้ เมื่อกี้กู เอฟเฟกต์อะไรวะ ลืม ให้มันไปแล้วกัน อ่ะ แล้ว turn ต่อไปเราค่อยเล่นไอรอนแมนตรงกลางนะครับ เจฟ เอฟเฟกต์อะไรวะ ผมลืมไปแล้วอะเอฟเฟกต์ในกฎนี้ต้องรู้ อ๋อ เปลี่ยนพลังนิดหน่อย อืม ดีที่สุดละ แล้วการที่เราจะจะชนะตรงกลางได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องเล่นไอรอนแมนอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มี play อื่นแล้ว ไม่งั้นตรงกลางก็ไม่ชนะแล้ว เผลอๆโดนอะไอชางชีต่อยด้วย
ฉันคือ Iron Man
หายสอง โอเค ไม่เป็นไร โอเค ได้อยู่ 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 อย่าสั่น อย่าสั่น ผมว่านะ ผมว่าเราเหลี่ยมมันเราปล่อยกลางแล้วไปเล่นเลนอื่นดีกว่า แบบนี้ดีกว่า เหลี่ยมมันแล้วไปเล่นเลนอื่น เอ๊ะ อย่างวะ กาแลคตัสว้ายจะมาเหลี่ยมกู <laughs> วาย ตัวเธอ จะมาเนียนหรอจอไม่น่ารักเลยนะ เป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ชม combo Toxin ไปนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่ง combo ที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ ก็เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้เล่นกันดูนะครับ มันค่อนข้าง perfect เลย แล้ว Toxin เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้หลากหลาย deck ด้วยนะฮะ อาจจะไม่ใช่แค่ deck นี้นะครับ ความสามารถของ Toxin นะครับผมให้อยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบ เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย และเจอกันใหม่ combo หน้าครับ
Fearless.